ย โอ้ยละนอ แต่ว่าดวงเอ๋ย ดวงวิญญาณไล่ลังสังขารไหลลาโลกโศกบ่มีผีพ่อแม่ได้นั่งให้อาศัยลูกผู้อยู่บ้านบ่ทานให้ แม่นส่วนบุญเด้นอเด้นอเด้นอ โอ้ยนา เออละมาบัดนี้กล่าวถึงวิญญาณเจ้ามาค่อยเอาเข้าหอ รอหาลูกและเต้าเสียเอาเขามาส่งบุญ เดี๋ยวหาลูกพี่พูน จนว่าทั่วอาราม ถามหมู่มานำกันว่าเพิ่นเห็นลูกหลานแล้ว ลูกไม่ยังกัดของจำเป็นมีหยังบ่ มีหยังบ่ หรือลูกคิดบ่พอลืมแล้วแม่ผู้ตาย หมู่ปัญญางอยู่หลายหลายหาบเอาสิ่งเอาของ มีเงินทองของท่านทั้งหมากยาป้าปิง แม่นี่นะได้ยินหญิงเต้าหัว ฟังเสียงหัวเพิ่นห้าวซืนเพิ่นห้าวซืน มาตาลูกอยู่เบิดคืนจนว่าหอดมื่นเศร้า บ่เห็นเจ้าแม่อ่อนใจ แม่ก็สั่งเจ้าไว้เจ้ามาสั่งลืมลงเด้นอ เจ้าสั่งลืมบุญคุณพ่อแม่ตนถนอมเลี้ยง ลูกต้องไล่ลืมสิ้นประเพณีปีละเทือปีละเทือ เหลือใจเด้แม่สิได้กลับเมื่อ ค่อยพ้นท่าลูกบ่ได้แม่ยืนให้กองน้ำตา ออกวัดมาแม่ก็ได้เจ็ดจัง หมอบซองเลี้ยวหา พายน้ำตาเหลียวมองส่องอยู่ในหลักไทย เสียใจไล่เด็กข้าวนี้แม่มาได้สีมือเปล่า มากผู้ยาปลาหอเขาเพียงกันบ่ได้กิน หมู่เพิ่นได้ลาบซีนของจานฟานหวานข้าว แม่นี่นะสาวต้องมาเลียเพื่อประทังห้องทอง แม่ได้ของคอยตา ว่าที่ลูกที่มาหาย่อมพระบานผัดมาเอิญแม่เต่า เสียใจเด้ข้าวเป็นคนแม่นั่นบ่ได้สั่งบุญไว้แต่ก่อนตาย อยากขึ้นเด้ ขึ้นมาบอกน้องอาย ให้สั่งก่อกองกุศลหลายเด้ ผู้ที่ยังเป็นคนบ่ทันตายให้พากันทำบุญก่อทุนกันเอาไว้ ยามตายไปสิมีกินมีใช้บ่อาศัยนำคนอื่น วิญญาณแม่ให้สะอื่นบุญสร้างแม่บ่มี คันแม่ฮู้จั่งซี้ตั้งแต่บ่ทันตายนั่นแหล้วแม่สิขายให้มันบดให้นาตากา ขายทั้งวัวควายพร้อมเฮือนซ่านมามิงขายทุกสิ่งแม่สิสร้างบุญไว้แต่ก่อนตาย แม่สิย่อถวายให้ท่านสงฆ์ไปสร้างต่อไปสร้างต่อ ยามตายไปจะได้พอบุญสร้างแต่เมื่อยัง ลูกกำเอ๋ยบทบังนอปีนี้เขาหอประดับดินลูกบ่กินท่านน้ำขวบปีแม่หิวลา แม่นี่นะที่อดทนไปปีหน้าสิมาลูกใหม่ วิญญาณแม่ขอสั่งไว้ ทำบุญ ให้ แม่แน่เด้อโอ้ยเด้นอ เด้นอ เด้นอ โอ้ยนา เรื่อง